ปอยตรีชฎา เผยนิสัยโอ๊คด้วยภาพนี้รู้เลยทำไมสามีถึงรวย ลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาสักพักสำหรับปอยตรีชฎากับโอ๊คบรรลุหงหยก สามีที่เพิ่งเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดอลังการตามประเพณีโบราณ บาบาย่าหยา เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละโมเมนต์ของทั้งคู่นั้น หลายคนถึงกับยกให้เป็นคู่ที่หวานที่สุดแห่งเกาะภูเก็ตเลยค่ะ และล่าสุดใน Facebook ส่วนตัวของปอยตรีชฎานะคะ ก็ได้โพสต์ภาพสามีกำลังโชว์บีบยาสีฟัน จนหยดสุดท้าย เป็นการที่เผยนิสัยที่แท้จริงของสามี หลังแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้ในตระกูลดัง พร้อมเขียนแคปชั่นว่า คุ้มทุกหลอด งานนี้ทำเอาแฟนๆได้เห็นภาพแล้วต่างอมยิ้มตาม และเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวมากว่าอาทิ บีบเสร็จ ส่งให้ปอยแปลง บีบเผื่อภรรยาด้วย เอากรรไกรตัดหลอดมันยังใช้ได้อีกนะ ถ้าได้โกแรงมาก ถึงว่าเขาถึงรวย อันนี้บีบให้ปอยชิมีชิมี และอีกมากมายค่ะ คุณผู้ชมถือว่าเป็นที่ฮือฮาสำหรับชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยค่ะ